มารีวิวนะครับ เจ้าบลูทูธขนาดเล็ก เอ็กซ์ สอง นะครับ ตัวนี้ได้เอาออกไปทดสอบนะครับ ในการขับขี่ในย่านความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สามารถฟังเพลง แล้วก็โทรศัพท์ ฟัง จี พี เอส ในย่านความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเสียงดังชัดเจนนะครับ ตัวนี้ ฟังเพลงเสียงร้องใสๆ เสียงเบสนุ่มๆนะครับ สามารถฟังเพลงได้ แล้วก็รอรับสาย ฟัง จี พี เอส จากโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้ใช้ร่วมกันได้นะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ในกล่องก็จะมีไมค์ไมค์กับชุดหูฟังนะไมค์เขาจะให้มาเป็นไมค์แข็งแบบนี้นะครับ เป็นไมค์แข็งแบบนี้ สามารถใช้ได้กับหมวกเปิดคางแล้วก็หมวกเต็มใบนะครับ ไมค์แข็งข้อดีของไมค์แข็งก็จะได้ทั้งหมวกเปิดคาง แล้วก็หมวกเต็มใบ รูเสียบก็จะเป็นแบบนี้ Type C นะครับ แต่เขาจะแยกกันนะครับ ตัวชาร์จกับตัวลำโพงนะครับ อยู่คนละจุดกันนะครับ ลำโพงที่ให้มาก็จะเป็นแบบบางๆนุ่มๆแบบนี้นะครับ บางๆนุ่มๆ สามารถติดได้ทั้งหมวกแบบที่ไม่ได้เว้าหูฟัง แล้วก็เว้าหูฟังมาให้นะครับ เขาจะมาแบบบางๆนุ่มๆแบบนี้เลย อุปกรณ์แถมก็มาสายชาร์จ Type C เป็นแบบนี้ครับ สายชาร์จ Type C แล้วก็จะมีฟองน้ำครับ ฟองน้ำแบบนี้ พิเศษตัวนี้ครับ หมวกใครที่เว้าหูฟังมาแบบลึกนะครับ เขาจะแถมฟองน้ำมาให้ไว้แปะกับตัวนี้นะครับ แปะกับลำโพงเพื่อที่จะให้มันหนาขึ้นมานะครับ แล้วเวลาเราเอาไปแปะกับหมวกกันน็อกจะทำให้ลำโพงมาแนบกับหูเรา เสียงเบสก็จะแน่นขึ้นนะครับ เสียงคนร้องก็จะชัด เวลาเราพูดคุยโทรศัพท์เสียงก็จะชัดเจนนะครับ แต่ถ้าหมวกใครที่ไม่ได้เว้าหูฟังมานะครับรุ่นนี้สามารถเอาไปแปะได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแบบคล้ายๆตีนตุ๊กแกนะครับ ติดกับหมวกกันน็อกที่เป็นกำมะหยี่นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือ คู่มือก็จะมาเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ รูปทรง ลูกเล่นของเขาก็จะมีสามารถปิดไฟได้ เปิดไฟได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเราไม่ชอบไฟวิ่งๆแบบนี้เรากด เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ กดอย่างเงี้ยเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไฟก็จะดับไปนะครับ ที่เชื่อมต่อก็กดปุ่มนี้ครับ ปุ่มใหญ่ๆนะครับ กดไว้เลยครับ กดปุ่ม G ทิ้งไว้ ใหญ่ๆนะครับ แช่ไว้เลยครับ กดแช่ไว้จนกว่าไฟจะกระพริบตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้จะวิ่ง แดงน้ำเงินนะครับ จากนั้นก็จะจับคู่กับโทรศัพท์นะครับ แบบนี้เขาจะเปิดบลูทูธแล้วนะครับ ที่ปิดก็กดปุ่ม G ครับ ประมาณนี้ครับ วิธีใช้งานไม่ยากนะครับ รุ่นนี้